ครับ สวัสดีครับ ฝากลูกสุพรรณพาแซบเด้อไว้ด้วยครับ วันนี้ก็ มากินข้าวขาหมู แจ้งวัฒนะสี่หมอปลาอยู่อยู่ติดกับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ก็ได้เยอะนะครับ ก็มี น้ำจิ้ม ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ จากการลองชิมดูนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับลูกสุพรรณพาแซบนะครับ ก็ ฝากช่องไว้เป็นกำลังใจด้วยครับ มา ลองชิมกันดู อืมอร่อย อร่อยนะครับ เราก็ต้องเพิ่ม น้ำจิ้ม อืม จานก็ใหญ่ อร่อย ไม่หวานมากอร่อยดู แล้ว กินกับน้ำจิ้ม วันนี้ อร่อย ไม่คุยเยอะนะครับคือกินยาวๆไปเลย น้ำจิ้มเขาก็อร่อยอยู่นะ เปรี้ยวๆก็เออขาหมูก็ไม่หวานเยอะ อร่อยอยู่ อร่อยครับ อร่อยมาก ไม่ออกหวานเยอะก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ก็ออกตัดหวาน อร่อยครับ ก็แจ้งวัฒนะ สิบสี่อยู่ข้างโรงพยาบาล มงกุฎ อร่อย อร่อย ไม่หวานเยอะเค็มนิดๆก็กินกับ น้ำจิ้มก็เข้ากัน ก็อร่อยอยู่ แล้วก็ตัดกับกระเทียม นี่กระเทียม อร่อย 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 ก็มาดูดูว่า อร่อยอย่างที่ผมพูดเปล่า ปากใครมันก็คนละปากกันนะเกี่ยวกัน ปากคุณจะกินหวานปากคุณจะกินเค็มก็แล้วแต่ของพวกคุณ คุณก็มาดูเอาเองแล้วกัน แต่ผมว่าอร่อยรสปานกลาง อร่อย ขอโทษวันนี้ด้วยนะครับว่าขอโทษอภัยด้วยว่าวันนี้ลูกน้องหยุดหยุดงานนะครับไม่มีคนมาถ่าย ก็เลยเดินมาตัวคนเดียวก็ นึกจะกินก็อยากกินก็กินเลยครับถือว่าอร่อยครับ ไม่หวานมากไม่เค็มเยอะถ้ากินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเปรี้ยวเนี่ยอร่อยมากเลย ตักกันได้ดีจริง อร่อยครับ ความอร่อยต้องรสเลย อร่อย
มีขาไก่ตุ๋นจ้า
อร่อยจริงครับ วันนี้ก็ลงมาเปิดนอกสถานที่มั่ง อร่อยมากเลยครับ เนื้อนุ่ม อร่อย ไป เดี๋ยวไปดูว่าว่าร้านตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ ให้เจ้าของร้านเขาฝาก ไว้ ฝากที่ร้านหน่อยครับ
อ๋อ ชื่อร้านโกปานจอมตุ๋นครับ สาขาเมืองทองหนึ่งครับผม ก็รบกวน ถ้า ดูคลิปแล้วชอบ ชอบคลิปนี้มาอุดหนุนกันครับ
ก็อยู่ซอยสิบสี่แจ้งวัฒนะใช่ไหมครับ ครับผมอยู่ติดกับโรงพยาบาลมงกุฎ ก็วันนี้ก็ขอลากันเท่านี้ครับ